สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สำนักการศึกษาจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อประชาชนสู่ยุคดิจิทัล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อ วัยเก่าอินเทรนด์ไม่ตกยุคกับ สาม แอปสุดฮิต ไลน์ขั้นเทพ CapCut และ TikTok รุ่นที่ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ทางเทคโนโลยีที่ทันต่อเหตุการณ์ โดยมีนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สนามบินน้ำ วันที่ สิบแปด มิถุนายน นายอภิวัฒน์เพชรเรือง และนายพงษ์ชัยเกาะหมาก รองนายกเทศมนตรี ร่วมกิจกรรมนนทบุรี หก ดีสู่เมืองน่าอยู่ กิจกรรมทำความสะอาดคลอง จัดเก็บผักตบชวาและขยะภายในคลอง เพื่อแก้ปัญหาการระบายน้ำภายในคลองบางตลาด สำนักการศึกษาจากโครงการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะที่ สอง การนิเทศติดตามตรวจสอบ ผลการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตามมาตรฐานการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ณ โรงเรียนนครนนท์วิทยาหนึ่งวัดท้ายเมือง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนครนนท์หนึ่งวัดท้ายเมือง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสองวัดฝาง กองการท่องเที่ยวและกีฬาจัดโครงการจัดค่ายเยาวชนภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีภาวะผู้นำผู้ตามที่ดี มีความสามัคคีความเสียสละ รู้คุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้มีเยาวชนเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ณ กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี ได้จัดพิธีไหว้ครูให้แก่นักเรียนทุกระดับชั้น เพื่อเป็นการแสดงความเคารพ และระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกศิษย์ ได้นำไปประกอบวิชาชีพ สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนเองและครอบครัวในอนาคต ตลอดจนเป็นการขอขมาลาโทษแก่ครูอาจารย์ ในสิ่งที่ผิดพลาดทั้งโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งในปีนี้ลูกศิษย์ได้มีโอกาสเข้าไปแสดงความเคารพรักและระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ที่สั่งสอนให้ศิษย์เป็นคนดีให้แต่ละคนไปถึงฝั่งฝันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีความเพียรตั้งใจเรียนประสบผลสำเร็จในชีวิตโดยมีคณะผู้บริหารพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมกิจกรรม สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ความรู้แก่ผู้สัมผัสอาหารซึ่งได้แก่ผู้เตรียมผู้ปรุงผู้เสิร์ฟผู้จำหน่ายผู้ล้างภาชนะอุปกรณ์รวมไปถึงผู้ขนส่งหรือลำเลียงอาหารให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายและมาตรฐานทางด้านสุขาภิบาลอาหารซึ่งมีผู้สัมผัสอาหารเข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนและได้รับบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหารโดยมีนางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง นายวุฒิชัยมะศรีสมาชิกสภาเทศบาลเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันไพลจากสมุนไพรพื้นบ้านใกล้ตัวประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่สองเพื่อให้กลุ่มผู้สูงอายุตระหนักถึงอันตรายของการใช้ยาแก้ปวดกลุ่มเอนเซดและสามารถผลิตน้ำมันไพลจากสมุนไพรพื้นบ้านใกล้ตัวได้ด้วยตนเองโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ยี่สิบเก้า คนเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ณ ที่ทำการชุมชนทรายทอง นางสาวพิมพันธ์ธนเดชากุลรองนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนทั่วไปร่วมพิธีสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ณ วัดพุทธปัญญา กองการแพทย์ร่วมกับสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมตรวจสุขภาพครบวงจรให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมบริการต่างๆดังต่อไปนี้บริการลงทะเบียนยืนยันตัวตนในระบบหมอพร้อมบริการตรวจแพทย์แผนไทยและพอกเข่าสมุนไพรบริการเจาะเลือดตรวจสุขภาพคัดกรองเบาหวานและไขมันในเลือดบริการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี บริการตรวจคัดกรองโรคเรื้อรังบริการตรวจสุขภาพช่องปากและเคลือบฟลูออไรด์บริการตรวจองค์ประกอบของร่างกายให้บริการคูปองเอ็กซเรย์ปอดรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบแปด คนโดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกิจกรรมในครั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ณ ที่ทำการชุมชนหลังวัดทินกรนิมิตรซอยลวดหนาม และปิดท้ายของรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้สำนักช่างดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างและดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดใหม่ในพื้นที่ต่างๆในเขตเทศบาลนครนนทบุรีเพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยให้กับประชาชนตามนโยบายของนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีด้านคุณภาพชีวิตและความปลอดภัย กองการแพทย์จัดอบรมโครงการบริการการแพทย์ฉุกเฉิน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการอบรมเชิงปฏิบัติการ ความรู้พื้นฐานในการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมประกอบด้วยบุคลากร นักเรียน โรงเรียนในเขตเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน ห้าร้อย คน สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการคัดแยกขยะรีไซเคิล และกิจกรรมเก็บขยะชิ้นใหญ่ในชุมชน เพื่อลดปริมาณขยะ ส่งเสริมให้ชุมชนมีจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อม โดยเทศบาลนครนนทบุรี ได้ส่งเสริมให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีและเหมาะสม ตามโครงการธนาคารขยะของเทศบาลนครนนทบุรี รวมทั้งดำเนินการล้างทำความสะอาดทางเท้า ถนนพิบูลสงคราม ถนนประชาราษฎร์ ตลอดจนลอกท่อระบายน้ำ บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรี และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.